สวัสดีครับแนวทางหุ้นดาวโจนส์3รัฐประจำวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามด้วยครับใครสนใจเข้ากลุ่มทัก ID @isu1903o นะครับ Line ID หรือว่าลิงก์ Line ใต้คลิปนะฮะไม่มีค่าใช้จ่ายครับ สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่นนะฮะผมมีคลิปเทคนิคการแทงหวยหุ้นสำหรับมือใหม่นะฮะ ลองเข้าไปศึกษากันดู เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป มีทั้งหมด3คลิป3 EP นะครับเข้าไปดูครบนะฮะ แนวทางวันนี้ครับมาเริ่มกันที่ Lao Star VIP อ้างอิงผลเมื่อวันศุกร์นะฮะ 8 3 5 9 0 เข้า 3 ครับ เสาร์อาทิตย์ก็ลงให้ในกลุ่มนะครับสำหรับ Lao Star VIP ดาวโจนส์ VIP แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปให้สำหรับเสาร์อาทิตย์นะฮะ แนวทางนี้ครับตัวเด่นผมให้ 4 5 ตัวเจาะลงให้ในกลุ่มนะครับสนใจก็ทักมา ต่อมาครับดาวโจนส์ VIP อ้างอิงผลเมื่อวันศุกร์นะฮะ 3 1 8 4 3 เข้า 8 ครับ ตัวเด่นวันนี้ผมให้ 0 1 ต่อมาครับ ดาวโจนส์ปกตินะฮะผลเมื่อวันศุกร์ 9 5 6 0 8 เข้า 5 ครับ ตัวเด่นวันนี้ผมให้ 1 2 ดาวโจนส์สตาร์นะครับ ผลเมื่อวันศุกร์ 5 1 6 7 4 เข้า 6 ครับ ตัวเด่นวันนี้ผมให้ 5 6 รัสเซีย ผมให้ 2 3 นะครับตัวเด่น อังกฤษ ตัวเด่นนะครับ 6 7 สุดท้ายเยอรมัน ตัวเด่นนะฮะ 4 5ลองดูครับแนวทางใครสนใจเข้ากลุ่มเพื่อรับแนวทางของหวยหุ้นกลางวันลาวฮานอยต่างๆทักมาตามรายละเอียดที่ผมให้ไปนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ